ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิ่มคมีไมค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ของหนุ่มๆ วง Atlas คือเราดู MV ของหนุ่มกันไปแล้ว Dance Practice ก็ดูไปแล้ว เบื้องหลัง Behind the Scene MV ก็ดูไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเบื้องหลัง Behind the Song เบื้องหลังการทำเพลง เพลงโลเลของหนุ่มวง Atlas กันบ้างค่ะ ว่าหนุ่มๆ มีการทำงานการอัดเสียงเนี่ยเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม โอเคฮะ Behind the Song โอ้ น้องแทสใส่แว่นน่ะน่ารัก
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันอัดเพลงโลเลโลเลของเรานะฮะก็
พี่จู
ตื่นเต้นมากเป็นเพลงที่เราตั้งใจทำกันมากครับ แล้วก็หวังว่ามันจะออกมาดีแล้วก็ทุกคนจะชอบมันนะฮะ
ชอบฮะ โอ้ยน้องแทสคืองวงเงียงวงเงีย
เล่นง่วงด้วยถึงแม้ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมงแล้ว
จริงๆเป็นเพลงที่เราแบบตั้งใจ
แต่งวงเงียงวงเงีย
ทำมากเลยนะ
ชอบเพลงนี้มาก
เธอเป็นคน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind
รู้สึกว่าเพลงนี้มัน
น่ารัก
บ่งบอกถึงตัวตนของวงเรา แล้วนอกจากนั้นแล้วพวกเราเป็นคนแต่งเนื้อกันเองแบบเยอะมากเลย
ใช่
ว่ามันสื่อถึงความเป็นเราเยอะดี
คือพวกเราอยู่กันตั้งแต่ตอนที่แบบนั่งกด beat กันเลยไงเกี่ยวกับแบบเหมือนเราชอบคนคนหนึ่ง
ใช่
เออแล้วก็พยายามที่จะแบบจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาชอบเราหรือเปล่าวะ
อ๋อก็เลยโลเล
ด้วยแต่เหมือนเขาจะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
มันจะเป็นความไม่แน่นอนทำให้เราแบบงงๆไหม เราก็รู้สึกเอ๊ะเธอมันโลเลจังเลยอ่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เราต้องเดินเซ
เพราะเธอนั้นโลเล เพราะไม่รู้ว่าเธอคิดอะไร ผมรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบคนน่าจะเคยเจอกันเยอะ
ใช่
ก็รู้สึกว่าทุกคนจะ เป็น ตัวเองมากขึ้นในเพลงนี้ครับ เพราะว่ามันแบบปกติพวกเราก็เป็นคนแบบร่าเริงอยู่แล้ว
โลเลมันก็มาอย่างที่ปันบอก summer มีความสนุกสนุกแบบฟังแล้วก็โยกตามบวกกับภาพที่สดใส ซึ่งถามว่าเหมาะกับ ATLAS ยังไง ก็เหมาะตรงที่น้องๆจริงๆทุกคนเป็นคนเฮฮาครับทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกสนาน
จะมีความเป็นแก๊ง
ใช่ความเป็นแก๊งกันครับ ก็รู้สึกว่าภาพของเพลงโลเลค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงที่น้องๆเป็นก็เหมาะเหมาะมากครับ
ใช่ก็เป็นน้องๆในอีกมุมหนึ่งที่หลายๆ คนน่าจะยังไม่เห็นนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นจูเนียร์อันนะครับ ก็ซึ่งอันคนแรกนะครับ
อ๋อ
ก็
พี่จูอัด
เป็นผู้เสียสละยอมอัดคนแรกนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร
ร้องสดๆไม่มีทำนอง
เมื่อกี้มันอาจจะมีบางคำที่เร็วและช้าไม่เท่ากัน อยากได้ feel อ่ะแบบเหมือนเวลาแกเต้นอ่ะขอตรงจะขอกระชับขึ้นนิดนึง
อันนี้พี่จู กำลังอัดอยู่ครับผม
มิวออน ให้กำลังใจอยู่นอกห้อง
ไม่ต้องให้กำลังใจก็ทำได้อยู่แล้วครับ พี่จูน
เชื่อมั่นมั่นใจ
เธอมองฉันตอนนั้นเซไม่รู้จะคิดอะไร
เอ้ยเสียงดีมากเลยอ่ะ
คำว่าทำอาจจะยาวขึ้นแบบทำมาคำว่าทำขอออ่างด้วยนะทำเอาฉันตอนนั้นเซขอชั้นได้ปะเพราะมันเป็นท่อน breakdown ใช่ไหมอยากได้ความหน่วงถ้าทำได้
ละเอียดมาก
ฉันต้องเซไม่รู้เธอคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind lonely lonely yeah
สนุกมากครับ แต่ไม่รู้ว่ามันออกเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงท่อนประสานครับเหมือนเสียงของเพื่อนมันดังไปแล้วเราแบบไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะไรเงี้ยก็มีความแบบงงๆนิดนึงแต่ก็ผ่านไปได้ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบมันนะ ผมว่า perform ต้องแบบน่ารักมากๆแน่เลย
ความยากในการอัดจริงๆ น่าจะมีแค่พอได้เข้าไปในห้องอัดที่ใหญ่ขึ้น มันจะมีความเป็นห้องอัดปรับเสียงนิดนึง ไม่ว่าใครมาอัดห้องนี้มันก็จะรู้สึกแบบ
ตื่นเต้นแหละ
ตื่นเต้นใช่
กดดัน
แต่ดีที่เราได้เวิร์กช็อปกันหลายรอบแล้ว
จริงๆน้องพัฒนาเราเห็นตั้งนานแล้วคือน้องก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ
안녕하세요
เอ้ย
สวัสดีครับ อาจจะไปแอบส่องน้องแทดดี้ของเราทำอะไรวะ อ๋อ อัดเพลง
Nice
นะฮะ
แทดดี้
You want it now? A bit of the Genie got three wishes I give you more like blah.
เมื่อก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้มาเป็นแมว Cash ไม่ wallet ให้เธอไปหมดแล้วก็รู้เธอโลเลแต่ก็คงต้องโอเค baby you make me crazy
ขอท่อนนี้อีก ขอท่อนนี้อีก100 รอบ
เป็นแมวหมดแหละโยนโยนอ่ะ
เมื่อก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้มาเป็นแมว Cash ไม่ wallet ให้เธอไปหมดแล้วก็รู้เธอโลเลแต่ก็คงต้องโอเค baby you make me crazy
You want Chanel, a bit of the
โปรดิวเซอร์
Genie got three wishes
เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
เมื่อก่อนเป็น
พอดีว่าเรามาช่วยดูน้องอะไรเงี้ย
Cash
เออโปรแล้วไง
ให้เธอไปหมดแล้วก็รู้เธอโลเลแต่ก็คงต้องโอเค baby you make me crazy
Lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
ก็รู้เธอไม่จริงใจ
น่ารัก จัง
but can't get you out of my mind
Lonely lonely yeah.
รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ทุกคนตั้งใจทำทั้งทีมงานทั้ง ATLAS ทั้ง
ถูกต้องครับถูกต้อง
พี่ๆทุกคนเลยรู้สึกว่าแบบเพลงนี้เราอยากมอบให้ ALIZ จริงๆ อยากมอบให้ทุกคนจริงๆ เพราะว่าเราตั้งใจทำมาตั้งนานมาก แล้วก็คิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่บ่งบอกถึงตัวตนเฮ้ยตัวตนเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็โลเลก็จะปังมากๆครับผม ช่วยไป stream กันด้วย ALIZ ทุกคน
กำลังจะไปร้องเพลงต่อน้องแทดครับ ก็รอดูกันนะครับทุกคนเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆแล้วผมแบบ
ชอบเหมือนกัน
รอวันนี้มานาน
ใจตรงกันเลย
อะไร อ้าวเงียบ
เนี่ยทุกคนตอนขันมาผมมาด้วยกันใช่ปะไม่คุยกับผมเลยเนี่ยเขาอยู่หน้ากล้องก็ทำมาคุยด้วย
ไม่เกี่ยวเลยนะ
มีคนงอนออกกล้องเราหนึ่ง
รักเรามันเก่าไปแล้ว
เธอแกล้งเราบนรถ
เราอยากเล่นด้วยท่านเองอะถ้าเกิด การที่เราอยากเล่นด้วยแล้วมันทำให้นายแบบอึดอัดใจเราขอโทษแล้วกัน
มาดึงดราม่าเลยดึงดราม่าทุกคน ไปดูผมร้องเพลงอยู่ครับ
เจอเธอครั้งแรก baby you are the one yeah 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 yeah
Used to be bad but tonight babe I'm yours Wow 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 wow
เมื่อกี้ feel ดีแล้วขออีกรอบนะ
เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
โอเคโอเคได้ได้
โปรดิวเซอร์น่ารักจังเลย
รอบนี้ได้แน่100%
สู้ๆนะ
ไม่ได้รู้จักกันแค่นี้ Girl you gotta lock I got the key I'm on my knees begging you please โปรดอย่าใจ
สบาย
ว้าว
สนุกครับสนุกผมชอบเพลงนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามัน flow เพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกที่อัดเสียงที่ผมแบบไม่ต้องคอยดูเนื้ออย่างเงี้ยเพราะจำเนื้อได้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบ คิดว่ามันน่าจะดีทุกคนแบบ รอดูเลยมันดีแน่ๆผมมั่นใจ
กินกล้วยอันนี้อาจ
Erwin มาแล้ว
อาจจะคิดว่าจะเป็นคนที่เท่าไหร่ครับระดับนี้มันเท่าไหร่ก็ได้แล้วเนาะ
สุดท้ายแล้วกันเพราะว่า ให้เขาค่อยๆใช้เวลาของเราไปแบบแป๊บเดียวเสร็จ
ของเรามันแบบ5 นาที10 นาทีเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้อัดใช่ปะ
ยังแต่ถ้าก็คิดอยู่ว่าจะคนสุดท้ายดีไหมอะไรเงี้ยเพราะมันก็
เราสองคนมัน
ชิวๆ
ใช่มันแป๊บเดียวไง
เป๊ะ
เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญอยู่แล้วมืออาชีพอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เมเดย์นี่เราร้องแบบวู้อย่างนี้เลยนะแต่ว่า
ไม่หลักฐานมันอยู่
หลักฐานมันอยู่ใน YouTube อ่ะ
ไม่ได้
สวัสดีครับน้องๆเจอกันอีกแล้วกับ Erwin คนเดิม
เพิ่มเติมคือ
ความหล่อ
อันนี้คือเพิ่มมาเหรอ
วันนี้มาแนวจริงจังนะน้องๆไม่เล่น
อะไรวะ
มันขึ้นว่าตัว P อ่ะ
โอเค P คือ park ไง
ใช่ยังไม่ได้ใส่เกียร์ D คือเดิน R คือ
หลัง
เข้าเกียร์
N คือนิ่ง ใครที่กำลังจะฝึกขับรถนะครับวันนี้ Atlas มี trick ดีๆในการสอนทุกคนในการขับรถ
จำง่ายๆ
จำง่ายๆตัว P ตัว P นี่ไม่ใช่ parking
พังพัง
รถบางคันจะมี S
ก็คือโหมดสปอร์ต
โหมดสปอร์ตซึ่ง
จำง่ายๆสปอร์ตมันนานไปคืออะไร
ใช่
ปั้นประมวลผลจาก character ของน้องๆว่าถ้าเป็นเพลงสไตล์อ้อนๆแบบเนี้ยสาวๆน่าจะกรี๊ดแน่นอนอะไรเงี้ยพอวันต่อไปเอาไปเปิดให้ทุกๆคนฟังเขาก็ชอบแล้วก็วันนั้นเราก็เริ่มแต่งใน session นั้นกันเลย ค่ะปั้นก็จะมีเนื้อร้องทำนองมาหมดแล้วเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ท่อนฮุกไว้แล้วก็วันนั้นก็ไปลงมือทำกับน้องๆที่นั่งแต่งเนื้อเพลงกันเป็นภาษาไทยค่ะแล้วก็แรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าความพิเศษของเพลงนี้มันค่อนข้างต่างมากเนาะเป็น vibe ที่ค่อนข้างจะ summer แล้วก็ค่อนข้างมีความ tropical แต่ก็จะเป็นเพลงป๊อปที่ฟังง่ายแล้วก็ฟังสบายค่ะแล้วก็เหมาะกับ character ความกวนๆของน้องๆต่างจากเพลงแรกที่เพลงแรกจะมีความโชว์ skill ด้านความดุดัน
ยังไม่ได้ดูเพลงแรกเลย
ความเต้นโหดความอะไรเงี้ยเนาะ
สวัสดีครับ
ไปไหน
ไปอัดต่อจากพี่เจครับผม ได้เวลาแห่งความจริง
The moment of truth.
I'm done with girls, yeah, you the only one. I got checks on my legs, baby, let's have some fun. You want Chanel, a bit of the art. Genie got three wishes, I give you more like blah.
โอเคเราชอบที่เดี๋ยวนี้มิวออนเจอเสียงตัวเองแล้วแบบ you want Chanel a bit of the อันเนี้ยชอบแต่ทีนี้อยากลดความดุอีก
You want Chanel, a bit of the art. Genie got three wishes, I give you more like blah. Lolay, lolay, yeah, เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind. Lonely, lonely, เธอมัน lonely, lonely.
เธอมาฉันต้อง say ไม่รู้เธอคิดอะไร
เป็นเพลงที่คนน่าจะฟังเยอะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างแบบ มันค่อนข้าง
ติดหู
ติดหูมัน catchy แล้วก็
ท่อนโลเลคือติดหู
มันค่อนข้างที่จะแบบมีความสุขครับผมผมรู้สึกว่าคนแบบสามารถฟังไปแล้วก็ยิ้มตามไปได้ครับผมเหมือนเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เราได้มีแบบส่วนร่วมในการแต่งมากๆครับผมก็มันจะเป็นเนื้อที่มันมาจาก Atlas จริงๆครับผม
มาแล้วครับเออร์วิน
I know what you like 'cause you are my type แค่ได้เห็นตอนเธอเดินทำให้ฉันโคตรจะเพลินได้เข้าไปจับจอง and vibe with this song แต่เธอก็ยังไม่สนไม่แค่มา señorita
มีแบบตรงไหนที่แบบยากๆไหม
ก็เหมือนหาโทนที่ใช่มันยากครับผมเพราะว่าแบบเนี่ยมันเป็นแบบเป็น master ที่เราจะให้ทุกคนฟังให้แฟนๆให้เอลิสฟังแล้วก็เหมือนอยากให้แบบโทนเสียงเราเป็นแบบโทนที่มันเหมาะสมกับเพลงที่สุดก็เลยแบบ ใช้เวลาแบบจูนหาเสียงนั้นยากนิดนึงครับแล้วนอกจากนั้นก็สนุกดีครับผม
I know what you like 'cause you're my type แค่ได้เห็นตอนเธอเดินทำให้ฉันโคตรจะเพลินได้เข้าไปจับจอง and vibe with this song แต่เธอก็ยังไม่สนไม่แค่มา señorita
Muon Erwin แทดก็จะเป็นกึ่งกึ่งแรปนิดนึงเนาะเป็น3คนที่ปั้นว่าสิ่งที่เพิ่มมานอกจากเพลงแรกก็คือน่าจะเป็นการเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าแบบไหน ถึงจะเป็นตัวเขามากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะมันมีความแบบ energy อะไรสักอย่างที่มันอยู่ด้วยกัน3คนแล้วมันเติมเต็มความกวนของแก๊งนี้นะคะ
ใช่ใช่มันเหมือนแบบแรปเปอร์เหมือนกันก็จริง
ต้องมี unit
คน
ละแบบ
พอมันมาอยู่ด้วยกันในเพลงเดียวมันก็ แปลกดีเลย
วันนี้ภูมิไม่หลับเลยเพราะภูมิตั้งใจแบบตั้งใจดูน้องๆอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพที่เห็นก็ดูเนี่ยครับ รู้สึกผิดหวังในตัวน้องๆมากไม่ตั้งใจฟังเพื่อนอัดเลย ทุกคนหลับ คือผมพูดบ่อยมากเลยนะแบบเวลาเฮ้ยอัดเพลงอ่ะตั้งใจฟังนะอะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยเอ้าเฮ้ยไหน กับข้าวมาแล้วไปกินข้าวกัน มากับข้าวมาแล้วไปกินข้าวกันเร็วเร็วน้องรัก น้องรักกินข้าวกัน
ได้ยินหมดเลยเมื่อกี้
จริงหรือเปล่า
ผมแค่ พักสายตา
พักสายตาจะไหลเลยนะตัวไหลเลยนะเมื่อกี้
พักเสียงด้วยเหรอ
พักเสียง ดัง ยูเคย
หาวเหรอ
เฮ้ย นี่แหละครับชีวิต ATLAS ในหนึ่งวัน
วันนี้พวกเรามาอัดโลเล ตอนนี้ประมาณ ทุ่ม 38 yeah
อันนี้ก็ภูมิก็เดินมาส่งนายนะครับก็ถึงตาของนายแล้ว
ห้องใหญ่มากเลยห้อง
รอมากี่ชั่วโมงแล้วครับตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเนาะ
2 3 4 5 6 6 5 5 ชั่วโมงเอง
อ๋อโอเคแล้วเป็นไงบ้างพอไหมครับวันนี้
ง่วงไม่ค่อยพอเท่าไหร่ใช่ไหมมิวอัน
ฮัลโหลให้กำลังใจพี่ไนท์หน่อยเร็ว โอเคนายสู้ๆนะ
He's
แกได้ยินเสียงมันทนมปะ
ไม่
เอ้ยว่าละเชียวเปิดเบอร์7ขึ้นหน่อย
อยากให้เราคบกันแต่เธอก็เล่นตัวทำให้ฉันหลงแต่เธอเองก็ไม่ชัวร์อยากให้เราคบกันแต่เธอก็เล่นตัวทำให้ฉันหลงแต่เธอเองก็ไม่ชัวร์
รอตั้งนานเสร็จแล้วเหรอครับ
ภูมิ I'm finished.
Oh my god.
อ่ะไปง่วงครับ
เอา
ทุกคนพูดไม่ซัดอ่ะเขาเลยแบบบางทีมันไม่ซัดเกินไป มันไม่ซัดเสร็จปุ๊บ พอมัน
เรื่องซีน
แท
ไป
พอมันไม่ซัด พอมันไม่ซัดเสร็จซัดมาก พอมันไม่ชัดแล้วบางทีมันไม่ชัดเกินไปไงเราเลยเขาเลยขอให้มัน ชัดกว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวรอคุณภูมิคนสุดท้ายจะได้รู้ว่ากลับบ้านกี่โมงแล้วทุกคน
เจอเธอครั้งแรก baby you are the one yeah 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 จากไม่กี่ทีได้คุยกันไม่กี่คำ yeah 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 จากไม่กี่ทีได้คุยกันไม่กี่คำ yeah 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 yeah
เหมือนความมั่นใจมันหายไป
รอนาน
ความ feel เนี่ยเดี๋ยวลองสัก2-3 รอบ
เจอเธอครั้งแรก baby you are the one
อยากให้ลองให้เต็มเสียงกว่านี้ตามปกตินิดนึงโอเค
จากไม่กี่ทีได้คุยกันไม่กี่คำ มองยังไงก็ไม่เจอเลยคนที่ทำให้ใจต้องหวั่นไหวแต่ยิ่งไกลเท่าไรก็เหมือนไกลออกไปทุกที แต่เธอได้รู้จักกันแค่นี้ Girl, you gotta look, I got the key. I'm on my knees begging you please forget
เป็นไงบ้างคะ
ก็ยากกว่าที่คิดไว้ครับเพราะผมตอนแรกคือวันนี้มันมีเปลี่ยนท่อนด้วยจริงๆก็คือเจอถึงแรก yeah you are the one ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเจอถึงแรก baby you are the one อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะที่แบบเรายังไม่ชินอะไรเงี้ยเพราะเราร้องแบบ demo มานานมากอะไรเงี้ยครับก็มีแบบเสียเวลาตรงนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคครับก็โอเคก็มีความสุขเพราะว่า ชอบเพลงนี้แล้วผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะชอบเพลงนี้เหมือนกัน ฝากด้วยนะครับเอลิทุกคนเพลงนี้คือตั้งใจทำมากๆจริงก็ตั้งใจทำทุกเพลงแต่ว่าเพลงนี้แบบผมชอบเป็นพิเศษนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันนะครับ
ไป dance เนาะไนซ์กับจู เพลงแรกจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่อง skill การร้องเนาะเพลงนี้ก็น้องซุ่มซ้อมมาเยอะมากๆเลยจริงๆก็ในเข้าไปในห้องอัดก็เกรงน้อยลงมากๆ
ครับ
แต่ภูมิกับเจษก็คือแบบ
ก็ร้องดีขึ้นเยอะจากเพลงแรกใช่
ใช่
เวลาเจอน้องๆก็เฮฮาทุกครั้งที่เจอกันมันก็สนุกดีเหมือนแบบมาทำงานกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องบอกว่าน้องน้องแก๊งนี้ก็คือแบบขยันมาก
เป็น กลุ่มที่มีความมาเติมเต็มให้กันในทุกๆด้านค่ะน้องก็อยากจะทำให้ซิงเกิลนี้เป็นเพลงที่ได้โชว์การพัฒนาของตัวเองตั้งแต่เพลงแรกจนมาถึงอันนี้ก็ยังไงฝากติดตามน้องๆด้วยค่ะ
เธอเป็นคน lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร
ถ้าโบกแท็กซี่ก็มา
lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind lonely lonely yeah
เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้
เย่
ก็เพลงที่เรารอมานานก็ได้อัดกันสักทีนะฮะกี่ชั่วโมง
ต้องแล้วค่ะ
8 ชั่วโมง ซึ่งวันนี้ก็คือ demo ก็อัดใหม่พรุ่งนี้
demo อีกแล้วเหรอ
demo หลายรอบ
ไม่ได้ซ้อมเต้นนาที demo อีกแล้ว
จริงจริงจริง
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
โดน
เพลงนี้ของพวกเรากันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เจนพูดหน่อยเร็ว
ครับมันจะดีครับทุกคน
แค่นี้
เออชอบ
อ๋อเขาดีไม่ได้ไงเขาพูดแบบไม่ได้
เขารู้นะ
เขารู้นะ
มันจะดี
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด at last but not least
ฝาก MV ด้วยฝาก MV ด้วย
ครับฝาก MV โลเลเมเดด้วยนะครับผมก็ไปกด Subscribe กดแชร์กด Subscribe กดแชร์กดไลค์กด Facebook กดทุกอย่าง
อยากกดอะไรก็พอ
แวะไปฟังเพลงอื่นก่อนสัก2เพลงแล้วค่อยกลับมา
ใช่
เรียนรู้มาเรียนรู้มา
เรียนรู้สังเกต
ต้องกลับไปดูแล้ว
แล้วเจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
8 ชั่วโมงกับการอยู่ในห้องอัด ร้องเพลงอัดเพลงโลเลนะคะทุกคน แต่เป็น 8 ชั่วโมงที่หนุ่มๆ Energy ก็ยังไม่หดหาย อาจจะมีบางช่วงที่มีง่วงเหงาหาวนอนบ้างตามประสานะ แต่ก็มีความน่ารักกวนๆตามสไตล์หนุ่มๆวง Atlas นะคะ ก็น่าละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย